บทที่ 160 ผู้บงการ หลังออกมาจากจวนเจ้าเมืองเย่เทียนก็มาหาศิษย์พี่สัวเถา เฟยและหลี่ฝูเฟิง เพื่อมารับมู่ไปกับเมยออิงพอมาถึงที่พวกเขาอยู่เย่เทียนก็ได้รับข่าวบางอย่างจากสัวเถา เฟย ศิษย์น้องเทียนท่านอาจารย์ส่งข่าวมาว่าเมื่อเสร็จธุระให้รีบกลับทันทีสัวเถาเฟยกล่าว ได้ขอรับศิษย์พี่ เย่เทียนกล่าว แล้วตอนนี้เจ้าจะไปที่ใด หลี่ฝูเฟิงกล่าวถาม ข้าจะไปทำธุระกับน้องชายหน่อยขอให้ศิษย์พี่กลับไปก่อนก็ได้ขอรับ เย่เทียนกล่าว ได้ข้าก็ทำธุระให้ท่านอาจารย์เสร็จแล้วคงต้องขอตัวกลับก่อน สัวเถาเฟยกล่าว ขอรับศิษย์พี่ขอให้เดินทางปลอดภัยขอรับ เย่เทียนกล่าว อือ เจ้าก็เช่นกันพวกข้าไปละ สัวเถาเฟยกล่าวและพากันเดินไป เอาละไปเราไปกัน เย่เทียนได้พามู่ไปออกเกินไปทันที แล้วบอกกับเมยออิงว่า อิงเอ๋อเข้าไปหาท่านแม่ก่อนนะและขยันฝึกละ เจ้าค่ะท่านพี่ข้าจะพยายามเจ้าค่ะ เมยออิงกล่าวก่อนหายตัวไป ทั้งสองมาถึงโรงเตี้ยมอทีพวกเขานัดกันกับม่อหลง พอมาถึงเขาก็เห็นม่อหลงนะงออยู่ในมุมหนึ่งของโรงเตี้ยมอ พอทั้งสองมาถึงม่อหลงก็คารวะนายน้อยทั้งสองขอรับ ม่อหลงกล่าว ไม่ต้องมากพิธีท่านลุง เย่เทียนกล่าว นายน้อยขอรับ เป็นไปตามที่นายน้อยคาดไว้อาวุโสเจี้ยนเฉินมีผู้บงการจริงๆและ มีถึงสองคนขอรับ ม่อหลงกล่าวแต่เย่เทียนมิตกใจอะไรเพราะตอนนั้นท่านปู่จะทะลวงผ่านคอขวดเพื่อเข้าสู่ชั้นจักรพรรดิเซียนดังนั้นลำพังระดับปราณราชันไม่มีทาง หานกล้าแน่ แล้วมันเป็นผู้ใดกัน เย่เทียนถามต่อทันที นายน้อยอาจจะตกใจที่คนที่อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้คือม่อหลงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เย่เทียนฟังอย่างละเอียดทันที คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะมีสำนักเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เย่เทียนกล่าว ข้าเองก็คิดไม่ถึงดีที่นายน้อยรอบคอบไม่งั้นนอเราคงไม่มีวันสงบสูขอแน่ ม่อหลงกล่าวชื่นชมเพราะมันคราวรอพอนายน้อยมันสุดใจ เอาละท่านลุงกลับไปที่พักก่อนและระวังตัวด้วย และนี่ทรัพยากรที่ใช้บ่มเพาะของ ท่านกับท่านลุงหลินเฟย เย่เทียนยื่นแหวนมิติสองวงให้กับม่อหลง ขอบพระคุณขอรับนายน้อย ม่อหลงรับแหวนมาและถ่ายเทวงหนึ่งแล้วยื่นคืนให้เย่เทียน เอาละข้าต้องไปก่อนนะขอรับท่านลุง รักษาตัวด้วย เย่เทียนลุกขึ้นป้องหมัดแล้วกล่าว และออกไปทันที ทั้งสองออกจากโรงเตี้ยมอแล้วตรงมาที่หอโอสถโดยตรงและพอมาถึงสถานที่ ก็มีได้เปลี่ยนแปลงมากนักจะมีก็แค่ผู้คนเยอะขึ้นเนื่องจากเม็ดยาที่พวกเขาขายมีคุณภาพสูงขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ยินดีต้อนรับขอรับคุณชายทั้งสอง ชายบริการกล่าวคล่องแคล่ว คุณชายต้องการสิ่งใดหรือไม่ขอรับ มันกล่าวต่อทันที เราอยากท่านเจ้าหอนะ เย่เทียนกล่าว รอสักครู่ขอรับ ว่าแล้วก็ออกไปทันทีและไม่นานชายชราก็มาทันที คารวะนายท่านมีทราบว่าท่านจะมา ชายชราหลัวกล่าว มีต้องมากพิธีท่านอาวุโสที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง เย่เทียนกล่าว เชิญนายท่านที่ห้องก่อนขอรับคุยตรงนี้ไม่สะดวกเท่าไหโร่เอ ชายชราหลัวกล่าวเชิญและออกเดินนำไปทันที พอเข้ามาในห้องก็เชิญเย่เทียนนางอและมู่ไปก็รินน้ำชาให้ทั้งสอง ในตอนนี้หอโอสถดีขึ้นมากรายได้สูงมากเก่าแต่ก่อนมากตลอด6 เดือนมานี่เรามีรายได้หลายสิบล้านเลยทีเดียว ชายชรากล่าวอย่ามีความสูขอ ก็ดีแล้วตอนนี้เราขาดอะไรบ้าง เย่เทียนถาม ตอนนี้รายได้จากเม็ดยาก็เกือบ10 ล้านแล้ว และโอสถที่นำไปประมูลก็ทำได้หลายสิบล้าน ตลอด6 เดือนมานี่ข้าปล่อยเดือนละ10 เม็ดประมูลเดือนละ2 รอบขอรับ ชายชรากล่าวพลางนำแหวนออกมา และนี่คือส่วนแบ่งของท่านขอรับ หัก1 จาก 10ส่วนทุกรายการตามที่ท่านบอกขอรับ ชายชรายื่นแหวนมาให้เย่เทียนเย่เทียนรับมาและตรวจสอบดูแล้วส่งให้มู่ไปไป ไปเอาไปครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเลยนะ เย่เทียนกล่าว ขอรับพี่ใหญ่ มู่ไปรับมาและตรวจสอบดูต้องร้องออกมาว่า พี่ใหญ่มันมากไปหรือเปล่าคนละ19 ล้านเลยนะ เอาคนละ10 ล้านนั้นแหละส่วนที่เหลือคืนให้อาวุโสใช้เป็นทุนบำรุงหอทั้งสอง เย่เทียนกล่าวเมื่อมู่ไปเอาแล้วเขาก็เอามาและถ่ายไปที่แหวนตัวเองแล้วคืนให้ชายชราหลัวแล้วกล่าวว่า ท่านอาวุโสในส่วนนี้ท่านเก็บไว้เป็นทุนบำรุงหอเถิด ขาดเหลืออะไรบอกข้าได้ ขอบคุณขอรับนายท่านขอเอาจะเก็บแวะชายชราหลัวกล่าว แล้วคนนั้นมารบกวนหรือเม่เย่เทียนถาม มาทุกเดือนมาถามมาหาคนที่ปรุงยา นี้ตลอดชายชราหลัวกล่าว อืมมอช่างเขาเถิดถ้าไม่ทำความเดือดร้อนอะไร เย่เทียนกล่าวแต่ขณะนั้นเอง สีบงโวยวายดังขึ้นด้านนอกทำให้ทั้งสามมองหน้ากันและอาวุโสกล่าวว่า นั้นไงมาอีกแล้วเดือนนี้มา2 ครั้งแล้ว ชายชราหลัวกล่าว ถ้าไม่เจอคงไม่จบสินะดีละเราไปดูกัน เย่เทียนกล่าวตั้งแต่ออกจากป่ามาทำให้เขารู้จักจิตใจของคนและวิธีแก้ปัญหาหลายอย่างไปในตัว ทั้งสามเดินออกมาก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดีทำให้ทั้งสามเดินเข้ามาหาทันที พวกเจ้าไปเรียกเจ้าหอออกมาคุยกับข้าดีๆ มันกล่าวโวยวาย โอ้คงไม่ต้องไปแล้วข้ามาแล้วว่าแต่ท่านั้นมีอันใดหรือชายชราหลัวกล่าว ข้าต้องการพบนักปรุงยาคนนั้นมันอยู่ไหนอ ชายคนนั้นหรือหวงชางหลงกล่าว ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็จะให้พบก็ได้ ชายชราหลัวเหอเหลียงกล่าวเบาๆ ตอนนี้เขาอยู่ไหนอละหวงซางหลงกล่าวถาม นักปรุงยาคนนั้นก็อยู่นี่ไง ชายชราหลัวกล่าวและผายมือมาที่เย่ทีนอและมู่ไปทันที เป็นเจ้าหรือเด็กน้อย หวงซางหลงกล่าวและเดินมาทางมู่ไปแล้วปล่อยพลังระดับเซียนสวรรค์ชั้นต้นออกมาทันที แต่มู่ไปกลับยืนเฉยๆไม่สะทกสะท้านใดๆด้วยซ้ำ บทที่ 161 กลับสำนัก หวงซางหลงตื่นตะลึงในใจที่เด็กน้อยคนนี้รับแรงกดดันมันได้ โดยมิเป็นอะไรเลยหนำซ้ำยังยืนยิ้มเหมือนรับลมเย็นลมเย็นที่พัดผ่าน ข้ามู่ไปนักปรุงยาระดับ6สีแดงขอรับ มู่ไปกล่าวอย่างเฉยชา ฮ่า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 เด็กน้อยเช่นเจ้านี้ยอนะนักปรุงยาระดับ6จะกล่าวอันใดก็ควรดูเวลาด้วย เจ้าเด็กน้อย หวงซางหลงกล่าวอย่างเย้ยหยันมู่ไปที่มิรู้ความ ธรรมดานักปรุงยาพบเจอกับระดับที่สูงกล่าวต้องมีความคราวรอพอมิใช่หรือ แล้วเหตุใด ท่านถึงมิรู้จักกับกฎข้อนี้หรือท่านมิใช่นักปรุงยาที่แท้จริง เย่เทียนกล่าวเสริมขึ้น เจ้าเด็กน้อยหัดพูดมีมารยาทหน่อยข้าหวงซางหลงนักปรุงยาระดับ5สีน้ำเงิน จำแวะซะ มันกล่าวพร้อมกับชูตราหยกสีน้ำเงินสวยงามที่มีรูปเตาหลอมโอสถมีดาว5ดวงข้างบนเตาหลอม พวกเจ้าดูซะข้านี่ละนักปรุงยา แล้วของข้านี่ใช้ได้หรือไม่ มู่ไปเอาตราหยกสีแดงสวยงามมีรูเตาหลอมโอสถเช่นกันแต่มีดาว6ดวงลออ้อมรอบเตาแล้วโยนมันไปที่หวงซางหลงเมื่อหวงซางหลงรับแล้วก็ต้องเบิกตากว้างทันทีนั่นนี่มันนักปรุงยาระดับ6จริงๆ มันกล่าวอย่างเลื่อนลอยทันทีแถมเข่าทรุดลงตรงหน้ามู่ไปพรึมพรำฟังไม่ได้สับอ่ะ ตกลงท่านจะเอายังไงท่านซางหลงยังต้องการพบเขาหรือไม่ ชายชราหลัวกล่าวซ้ำเติมเข้าไป และตอนนี้เขามาประจำที่นี่แล้วแอร์และเม็ดยาทั้งหมดที่ทำการขายนั้นเขาผู้นี่แหละ ที่เป็นคนทำทั้งหมดชายชราหลัวกล่าว ได้ข้าได้พบแล้วถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวก่อนว่าแล้วก็สอบัดมือเดินออกไปโดยไม่ลาใคร เอาละเรื่องราวก็จบไปแล้วถือว่าเป็นการดีที่ไม่ได้ล้างตระกูลนี้ทิ้งเย่เทียนกล่าว ขึ้นเบาๆแต่ชายชราหลัวอ้าปากค้างเรื่องแค่นี้ถึงกับล้างตระกูลเลยหรือเขาเป็นใครกันแน่ชายชราคิดในใจ เอาละถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องไปแล้วท่านอาวุโสข้าลาละเย่เทียนกล่าวและป้องหมัด แล้วกล่าวลาไปรักษาตัวด้วยนายท่านชายชรากล่าวลาเช่นกัน แล้วทั้งสองก็ออกเดินทางมายังที่จวนเจ้าเมืองทันทีและเขาก็เข้าไปหาท่านเจ้าเมืองเพื่อ ขอคุยเรื่องของเฟิงเหยาชิง คารวะท่านตาท่านแม่ยายขอรับเย่เทียนกล่าวคารวะท่านเจ้าดอมืองอขอรับมู่ไปกล่าวคราวรอพอ มอเอาละตามสบายถือว่าเป็นกันเองท่านเจ้าเมืองกล่าว เจ้าคือคนที่รักษาข้างั้นหรือชายที่น้างออยู่ข้างๆท่านพ่อตากล่าว ขอรับเย่เทียนรับข้าเฟิงเทียนฉางยังมิได้ขอบคุณเจ้าเลยที่ช่วยรักษาข้าเฟิงเทียนฉางกล่าว นี่เป็นอันใดขอรับข้ามาตามใบประกาศเท่านั้นเย่เทียนกล่าว เอาละละเจ้ามีเรื่องอันใดหรือท่านเจ้าเมืองกล่าว ข้ามาขอตัวภรรยาข้าและลูกกลับขอรับเย่เทียนกล่าว เจ้าไปตามพวกนางมาทีท่านเจ้าเมืองหันไปหาหญิงรับใช้แล้วกล่าวบอก และไม่นานพวกเขาก็มาที่ห้องนางทั้งสองที่เข้ามาสวยยิ่งกล่าวเทพธิดาทำให้เฟิงเทียนฉาง อ้าปากค้างและอิจฉาเย่เทียนในใจคารวะท่านพ่อท่านแม่เจ้าค่ะพวกนางกล่าวพร้อมกันคารวะท่านเจ้าเมืองขอรับเจ้าค่ะไปเฉินกับชีเยกล่าว มอเอาละวันนี้ว่าทีบุตรเขยข้าจะมารับภรรยากลับเจ้าจะไปพร้อมกับพวกเขาหรือไม่ ชิงเอ๋อท่านเจ้าเมืองกล่าวถามบุตรสาวเจ้าค่ะข้าต้องการไปพร้อมกับพี่หญิงทั้งสองเจ้าค่ะ เฟิงเหยาชิงกล่าวก้มหน้าอายๆได้แต่พวกเจ้าต้องกลับมาทันงานแต่งในอีก1 เดือนนับจากนี้ท่านเจ้าเมืองกล่าว เจ้าค่ะท่านพ่อนางยังก้มหน้ารับเอาละท่านพ่อตาท่านแม่ยายและท่านพี่ข้ากับภรรยาคงต้องลาก่อนขอรับเย่เทียนป้องหมัดกล่าวลาท่านพ่อท่านแม่ท่านพี่ข้าไปก่อนนะนางเดินเข้ามาและกล่าวลาพวกเขา อึ้งมอรักษาตัวเองด้วยละขอบใจเจ้ามากที่ช่วยเหลือข้าในครั้งนี้จนเจ้าต้องลำบากเฟิงเทียนฉางกล่าวพร้อมกับมือลูบผมน้องสาวตนที่นางลำบากเช่นนี้เพราะนางพยายาม หาคนมารักษาเขาด้วยข้อเสนอที่ใช้ตัวเองเดิมพัน เมื่อทั้งหมดเดินออกมาจากจวนเจ้าเมืองเย่เทียนก็หาที่เงียบสงบแล้วเอาทั้ง5คนเข้าไปโดยให้เชียวชูรันเป็นคนนำแล้วจากนั้นทั้ง3ก็มุ่งสู่สำนักทันทีหลังจากเอาเมยออิง ออกมาแล้วบทที่162สุสานเทพเมื่อห่อทะยานมาหนึ่งชั่วยามด้วยความเร็วระดับเซียนราชันขึ้นไปของพวกเขาเป็นเพียงเงาเรือนรางวูบผ่านเท่านั้นพอมาถึงไกลไลประตูสำนักหนึ่งลี้พวกเขาก็หยุดลง และเปลี่ยนชุดเป็นศิษย์สำนักทันทีก่อนพากันเดินเข้าไปในสำนักพวกเขาเดินผ่านศิษย์ ทั้งสายนอกสายในจนมาถึงตำหนักเจ้าสำนักคารวะท่านเจ้าสำนักขอรับเจ้าค่ะทั้งสามกล่าว พวกเจ้ามาทันเวลาพอดีอีก2 สัปดาห์สุสานเทพก็จะเปิดแล้วดังนั้นข้าอยากให้เจ้าเป็นคนนำเหล่าศิษย์เข้าสุสานท่านเจ้าสำนักเว่ยเฟยหลงกล่าว สุสานเทพหรือขอรับทำไมต้องเป็นข้าเย่เทียนกล่าวถาม เพราะเจ้าคือศิษย์ส่วนตัวของข้าไงเว่ยเฟยหลงกล่าว แล้วทำไมเหล่าผู้อาวุโสไม่นำพวกเขาเล่าขอรับเย่เทียนกล่าว เพราะสุสานเทพจำกัดพลังแค่ระดับเซียนราชันเท่านั้นเจ้าสำนักกล่าว แล้วถ้ามีจักรพรรดิเซียนในนั้นล่ะขอรับเย่เทียนถามเพราะตัวเขาเหนือกล่าวจักรพรรดิเซียนไปแล้ว ถ้ามีการทะลวงพลังในนั้นมิเป็นไร ถือว่าเป็นวาสนาของคนนั้น เจ้าสำนักกล่าว แล้วศิษย์สำนักเราไปกันเท่าไหร่ขอรับ เย่เทียนถามขึ้น ศิษย์หลักทั้งหมดก็ 20 คนศิษย์สายใน 25 และศิษย์สายนอกอีก 15 คนรวมทั้งหมด 60 คนเท่านั้น จึงจำกัดศิษย์สายนอกแค่ 15 เพราะที่นั้นอันตรายมาก ท่านเจ้าสำนักกล่าว มันมากเกินไปขอรับแทนที่เราจะได้ประโชแต่กลับพาเหล่าศิษย์ไปตายเปล่า มีแต่เสีย แต่ได้น้อยดังนั้นข้าเสนอให้มีการประลองคัดเลือกศิษย์ที่มีความสามารถไปเท่านั้นขอรับ เย่เทียนกล่าว มันก็เป็นจริงดังเจ้ากล่าวมาแล้วเจ้าควรคัดแบบใด เจ้าสำนักและเหล่าอาวุโส ต่างมองมาที่เย่เทียน การที่เราจะเข้าไปข้าจะวางแผนเองขอรับแต่ศิษย์สายนอกนี้ต้องลดให้ลดศิษย์สายใน และศิษย์หลักเท่านั้นขอรับคัดเอาแต่คอนะมีความสามารถมารถเท่านั้นเพื่อดูแลศิษย์สายนอกขอรับ เย่เทียนกล่าว ทำไมต้องลดศิษย์สายในและศิษย์หลักล่ะอาวุโสท่านหนึ่งกล่าวถาม การที่เราเอาคนเข้าไปเยอะอาจดูแลกันไม่ทั่วถึง แทนทีจะได้ประโยชน์ตรงกันข้ามอาจพาศิษย์เราไปตายเพราะข้าเชื่อว่าไม่ใช่แค่สำนักเราที่เข้าไปแน่นอน เย่เทียนกล่าว มันก็ใช่ทั้งสำนักหมัดเทวดาบเทวอัคคีโชติช่วงทุกๆล้วนแข็งแกร่งและเป็นคู่แข่งกันดังนั้นอันตรายจึงมากขึ้น อาวุโสเว่ยอี้หงกล่าวออกมา อาวุโสทุกท่านที่นี่มี5คนข้าอยากให้ท่านคัดท่านละ5คนเพื่อดูแลศิษย์สายนอกท่านละ5คนจะได้หรือไม่ เย่เทียนกล่าว ดีดีดีแบบนี้ก็ดีศิษย์สายนอกมีพลังที่อ่อนแอสูงสุดแค่ปราณราชันเท่านั้น ท่านผู้อาวุโสทุกท่านมีความเห็นเช่นใด เจ้าสำนักกล่าว ข้าว่ามันก็ดีอาจทำให้ศิษย์เรารอดกลับมาได้ อาวุโสท่านหนึ่งกล่าว เอาละเอาตามนี้แล้วเจ้าก็ต้องไปดูดานประลองด้วยล่ะ เว่ยเฟยหลงกล่าวกับเย่เทียน นี่ก็ไกลไร้เวลาแล้วถ้ามีการประลองเกิดขึ้นมีทำให้ศิษย์ได้รับบาดเจ็บมิเป็นอันตรายหรือ อาวุโสเทียนสงกล่าวหลังจากฟังเรื่องราวอยู่สำหรับเรื่องนั้นมีต้องห่วงขอรับ เย่เทียนกล่าวมีห่วงได้เช่นใดถ้ามีการประลองก็อาจมีการบาดเจ็บแล้วจะเข้าสุสานได้เยี่ยงใด อาวุโสเทียนฟงกล่าวเสียงดัง ที่มีต้องห่วงเพราะข้าจะหลอมโอสถรักษาเองขอรับ เย่เทียนกล่าวเบาๆ เจ้าเป็นนักหลอมโอสถด้วยหรือ เจ้าสำนักกล่าวอย่างตกใจตอนแรกก็เคยได้ยินสัวเถาเฟยกล่าวมาบ้างแต่เขาไม่เชื่อ ขอรับก็แค่ระดับ7เอง เย่เทียนกล่าวแล้วเอาตราหยกสีดำสนิทออกมา ให้ท่านเจ้าสำนักดู ค่ะแค่ระดับ7เจ้ากล่าวอย่างกับว่ามันหลอมง่ายนักนี่ อาวุโสอี้หงกล่าว ก็ไม่เห็นยากนี่ขอรับขนาดมู่ไปยังอยู่ระดับ6เลย เย่เทียนกล่าวพร้อมกับชี้ไปที่มู่ไป มู่ไปเองก็เอาตราหยกสีแดงสดสวยงามออกมาให้ท่านเจ้าสำนักดู ตราหยกสีแดงระดับ6อาวุโสทุกท่านร้องออกมาพร้อมกัน อ้าปากตกใจกันทั้งหมด เย่เทียนกับมู่ไปมองหน้ากันพากันยิ้มแห้งๆแล้วพากันเกาหัว งงจะอะไรนักหนาระดับแค่นี้ เอาละละละเอาตามนี้ส่วนพวกเจ้าอยากได้สมุนไพรใดก็เขียนมาข้าจะจัดให้ เจ้าสำนักไก่ล่าวอ ขอรับท่านเจ้าสำนักทุกคนกล่าวพร้อมกัน ท่านเจ้าสำนักนี่คือสมุนไพรที่ข้าต้องการขอรับ เย่เทียนเขียนรายชื่อสมุนไพรส่งให้เว่ยเฟยหลง เอาละไปพักผ่อนได้อีก2วันเริ่มการประลองคัดเลือกและประกาศออกไปด้วย ท่านเจ้าสำนักกล่าวหลังรับใบรายการสมุนไพรมาแล้ว ขอรับทุกคนขานรับและแยกย้ายกันออกไปทันที บทที่ 163 วันประลอง หลังจากที่ทุกคนไปแล้วเจ้าสำนักกับอาวุโสใหญ่และรองกำลังคุยกันเรื่องของเย่เทียนอยู่นั้น พวกท่านะว่าข้าคิดถูกหรือผิดละที่ข้าเลือกเขานี่มันปีศาจชัดๆท่านะว่าไหม เว่ยเฟยหลงกล่าวยิ้มยิ้มท่านอย่าเพิ่งดีใจไปศิษย์ข้าก็ใช่ย่อยนะท่านอาวุโสใหญ่กล่าวขึ้น เอาละพวกท่านอย่ามาอวดศิษย์ใส่กันอยู่เลยจะเอายังไงกับคนทรยศ อาวุโสเว่ยอี้หงกล่าวนี่เป็นโอกาสอันดีให้จับตาดูแวะบางทีเขาอาจติดต่อใครบางคนก็ได้เพื่อป้องกันศิษย์เรา เว่ยเฟยหอหลงกล่าวได้ข้าจะสอดส่องดูเองอาวุโสใหญ่กล่าวรับอาสาเอง เอาตามนี้ก่อนข้าจะไปหาสมุนไพรให้พวกเขาก่อนเว่ยเฟยหลงกล่าวบอกและเดินออกไป ทางด้านอาวุโสเทียนสงตอนนี้หน้าหมองคล้ำอย่างยิ่งเขาคิดผิดคิดถูกที่ทรยศ สำนักเพราะเขาเห็นความสามารถของเย่เทียนแล้วทำให้เขาเสียดายอย่างยิ่งที่คอนั้นมีความสามารถต้องถูกกำจัดไปแต่จะโทษเขาก็ไม่ได้ต้องโทษตัวเขาเองที่ไปสังหารอาวุโส สามของสำนักเพลิงอัคคีเมื่อคิดได้เช่นนี้เขาก็สบายใจและเริ่มเขียนจดหมายส่ง ข่าวไปให้ทันทีพอหรือบอพับบอบอพับบอเสียงนกพิราบสื่อสารบินออกไปทันทีแล้วเขาก็เข้ามาในห้องต่อไม่สนใจสิ่งใดเขาเรียกเหล่าศิษย์มารวมตัวกันทันทีและบอกประกาศที่เจ้าสำนักสั่งวัดทันที ผ่านไปหนึ่งวันเย่เทียนก็ทำการปรุงยาหลอมโอสถขึ้นมาทันทีเขาใช้เวลา2ชั่วยาม ในการหลอมโอสถและหลอมเผื่อแวะใช้ในสุสานหลายอย่างหลายชนิดอีกด้วย และเช้าของอีกวันเสียงกลองดังขึ้นบ่งบอกว่าเป็นสัญญาณการเริ่มเข้าสู่การประลองเหล่าศิษย์หลายพันคนไปรวมตัวกันที่สนามประลองกันแล้วส่วนพวกที่ไม่ได้เข้าร่วมก็เพราะออกไปทำภารกิจสำนัก เอาละละเงียบๆหน่อยท่านเจ้าสำนักกล่าววันนี้เป็นวันประลองของศิษย์สายในและศิษย์หลักส่วนศิษย์สายนอกที่มีรายชื่ออยู่แล้ว นี้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆวันนี้จะมีการประลองของศิษย์ของอาวุโสทั้ง5เพื่อคัดเอา5คนต่ออาวุโส1ท่านเท่านั้นและคนที่จะนำกลุ่มไปครั้งนี้คือศิษย์ส่วนตัวของข้าเอง นามเย่เทียนท่านเจ้าสำนักกล่าวเสียงดังได้ยอนกันทุกคอนะข้าง เสียงคุยกันดังไปทั่วพวกเขาต้องการรู้ว่าเย่เทียนคือใครหน้าตาเป็นเช่นใด เอาละเรามาเริ่มจากท่านอาวุโสใหญ่ก่อนแล้วโล่ตามลำดับลงไปเว่ยเฟยหลงเจ้าสำนักกล่าว ท่านเจ้าสำนักข้าศิษย์ผู้อาวุโสมอเทียนสงอยากขอท้าประลองกับผู้นำในครั้งนี้จะได้หรือไม่ศิษย์ชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นทันทีและมีเสียงสนับสนุนมากมาย ท่านเจ้าสำนักหันมามองเย่เทียนที่น้างออยู่ตรงตำแหน่ง ศิษย์ส่วนตัวแล้วกล่าวขึ้นว่าเจ้ามีความเห็นเช่นไรเทียนเอ๋อถ้าไม่ประลองเรื่องก็ไม่จบเอาเป็นว่าข้าขอประลอง ก็แล้วกันเย่เทียนกล่าวอย่างเบื่อหน่ายพี่ใหญ่ให้ข้าลงไปเถอะท่านอยู่นี่แหละมู่ไปกล่าว ไปเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถใช้ตัวแทนได้เพราะจะไม่มีคนฉลาดหลักแหลมในกลุ่มของคนที่อิจฉาเพราะมันหน้ามืดตามัวไม่ทันคิดเย่เทียนกล่าวก่อนที่จะหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วมายืนตรงกลางลานประลองทันทีหลายคนตกใจกับความเร็วของเย่เทียน ข้าเย่เทียนศิษย์ส่วนตัวท่านเจ้าสำนักเว่ยเฟยหลงขอรับคำท้าประลองในครั้งนี้เย่เทียนกล่าวและยืนนิ่งๆมือเอกโวหลังข้างหนึ่ง โอ้ดีข้าเหลาหมาเชิงศิษย์อาวุโสสามเทียนสงขอคำชี้แนะด้วยเหลาหมาเชิงกล่าวยิ้มยิ้ม เชิญเย่เทียนกล่าวสั้นๆพร้อมผายมืออย่างองอาจ รับมือมันกล่าวสั้นๆแล้วคำรามเบาๆว่าหมัดราชสีห์คำรามอานุภาพหมัดเป็นเงาของราชสีห์ตัวโตอ้าปากกว้างคำรามผู้งอเขามามวลอากาศอัดแน่นเป็นกลุ่มพลังเข้าใส่เย่เทียน เย่เทียนปลดปล่อยพลังแค่ระดับเซียนราชันชั้นสูงสุดออกมา หากมีทำเช่นนี้เรื่องคงไม่จบหากเก็บพลังแว้เอาแค่เซียนราชันก็เกินพอแล้วไม่จำเป็นต้องใช้พลังถึงครึ่งก้าวเทพ อะไรนี่มันระดับเซียนราชันชั้นสูงสุดหรือนี่โอ้เขาปกปิดพลังหรือนี่เหลาหมาเชิงจบแน่มิน่าท่านเจ้าสำนักจึงเลือกเขาเป็นศิษย์ส่วนตัวเขาพัฒนาเร็วเกินไปแล้วนี่มันปีศาจชัดๆเสียงวิจารณ์กันไปต่างๆนานาบางคนหวาดกลัวบางคนนับถือบางคนหวาดระแวงว่ากลัวจะไปล่วงเกินเข้าและอิจฉาปนกันไป แรงหมัดพุ่งเขามาเย่เทียนสอบัดมือเบาๆก็สลายพลังหมัดลงได้แล้วใช้มือรับหมัดของเหลาหมาเชิงแบบสบายๆก่อนจะยิ้มแล้วกล่าวว่า หมับเก่งมากมีพลังที่รุนแรงดีแต่ลาก่อนข้าเลือกเจ้าคนหนึ่งเย่เทียนกล่าวก่อนนอสอบัดมืออีกข้างไปที่แก้มของมันเบาๆเรียงงองอตุ้มมอมิลลิเมตรร่างของเหลาหมาเชิงปลิวไปตามแรงตบออกนอกลานประลองสลบทันที เอาละใครมีคำถามอีกไหมถ้าไม่มีก็เริ่มการประลองต่อเถอะเย่เทียนกล่าวเสียงเบาๆแต่ได้ยินกันทุกคน เฮ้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 ศิษย์พี่เทียนเก่งมาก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 เสียงเชียร์ดังระงมขึ้นทันทีภายในลานประลองในลานประลองหมู่ศิษย์ทั้งหลายมีใครจะไปถึงครึ่งก้าวจักรพรรดิเซียนบ้างถึงมีแต่ก็นับได้ด้วยนิ้วมือข้างเดียวด้วยซ้ำแล้วเย่ทียอสอก็หายไปกลับมานั่งที่เดิมตัวเองแล้วเมยออิงกับมู่ไปที่นางออยู่ด้านหลังก็เอ่ยขึ้นพร้อมกันเบาว่า พี่ใหญ่ใช้ระดับพลังของพวกเราไปข่มแล้วพวกเราจะทำยังไงถึงจะเบาบางในน้ำเสียงแต่เหล่าอาวุโสทั้งหลายต่างก็ได้ยินกันทุกคนต่างพากันอึ้งไปตามๆกันแต่ก็มีรอยยิ้มเพราะศิษย์ของพวกเขามีโอกาสรอดชีวิตกลับมามากในครั้งนี้ บทที่164เตรียมตัวการประลองดำเนินต่อไปหลังจากที่เย่เทียนแสดงพลังให้ได้รับรู้กันทำให้ทุกคน ต่อสู้กันอย่างตั้งใจมากขึ้นทุกคนทำเหมือนเย่เทียนกันนั้นคือปลดปล่อยพลังของตนออกมาแล้วเข้าต่อสู้แทนที่จะสู้กันไปเรื่อยๆจนแทบหมดแรงแต่ครั้งนี้วัดกันที่การปลดปล่อยพลังเข้าต่อสู้และตัดสินกันใช้เวลาก็ไม่นานส่วนเหล่าหมาเชิงเมื่อฟื้นแล้วเย่เทียนก็ให้เม็ดยารักษาทันทีอาการก็กลับมาปกติใช้เวลาเพียงไม่นาน เมื่อการประลองจบลงก็ได้เหล่าศิษย์ตามจำนวนที่ต้องการคือเหล่าศิษย์หลัก ได้อาวุโสละ3คนศิษย์สายในอาวุโสละ2คนจึงรวมได้ว่าศิษย์หลัก15คนศิษย์สายใน10คนศิษย์สายนอก15คนรวมทั้งสิ้น40คนเท่านั้นถือว่าน้อยมากแต่ก็ถือว่ามีโอกาสรอดกลับมาสูงทีเดียว เอาละการประลองคัดเลือกได้จบลงแล้วเหล่าศิษย์ที่เข้าประลองมารับโอสถฟื้นฟูที่ศิษย์ส่วนตัวของข้าได้และจงเตรียมตัวให้ดีท่านเจ้าสำนักกล่าวแล้วหันมาทางเย่เทียน เทียนเอ๋อเจ้าจะกล่าวอะไรหรือไม่ขอรับว่าแล้วเย่เทียนก็พุ่งตัวออกไปที่กลางลานประลองทันทีแล้วหันหน้าไปที่เหล่าศิษย์ทั้งหลายแล้วกล่าวว่า ข้าเย่เทียนได้รับเลือกให้เป็นผู้นำร่วมกับศิษย์หลักทุกคนที่ได้ผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้ เป็นผู้นำในการเข้าสู่สุสานเทพในครั้งนี้เหล่าศิษย์ที่ถูกคัดเลือกในครั้งนี้คือผู้เสียสละที่จะเข้าไปค้นหาทรัพยากรในการฝึกฝนเพื่อมาแจกจ่ายแก่เหล่าศิษย์พี่น้องทั้งหลายเพราะการไปครั้งนี้อันตรายมากชีวิตของพวกท่านสำคัญที่สุดมีโอกาสที่จะพัฒนาได้อีกหากไม่ไปเสี่ยงชีวิตโดยไม่ได้อะไรในครั้งนี้เหล่าศิษย์ที่ไปล้วนคือผู้เสียสละเราจะพยายามหาทรัพยากรมาเพื่อทุกท่านแน่นอนเย่เทียนกล่าวเสียงดังและเงียบกันทั้งลานประลองทีบรรจุคนได้หลายพัน เฮ้มายมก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 ศิษย์พี่เย่เทียนอัญญประกาศคู่ศิษย์พี่เย่เทียนเสียงร้องดังขึ้นไม่มีใครอิจฉาไม่มีผิดหวังต่างแสดงด้วยความจริงใจดังกึกก้องออกมาทั่วทั้งลานประลองจนเย่เทียนยกมือขึ้นแล้วกล่าวต่อว่า การไปครั้งนี้ข้าจะให้โอสถที่จำเป็นติดตัวแว้ทุกคนและจะให้สำรองแว้ที่หัวหน้ากลุ่มทุกกลุ่มเพราะชีวิตพวกท่านสำคัญที่สุด โดยจะแบ่งเป็น5กลุ่มและจะดูแลเหล่าศิษย์สายนอกกลุ่มละ5คนศิษย์สายในกลุ่มละ3คนศิษย์หลักกลุ่มละ2คนขอให้ทุกคนจำแว้และมารับโอสถก่อนการเดินทาง1วัน เย่เทียนกล่าวเสียงเฮดังขึ้นทั่วทั้งลานประลอง ทำให้เหล่าอาวุโสและเจ้าสำนักพยักหน้ายิ้มอย่างพอใจ เอาละเลิกการประลองได้และแยกย้ายกันไปได้ แล้วมาพบกันอีกครั้งในวันเดินทาง อาวุโสใหญ่กล่าวเสียงดังทุกคนต่างแยกย้ายกันไปทันที และแล้ววันที่ต้องเดินทางก็มาถึง ทุกๆคนต่างมารวมตัวกันที่ลานประลองทั้งหมดศิษย์ที่ต้องไปมีจำนวน40คนส่วนที่เหลือก็มาส่งจึงเต็มไปด้วยเหล่าศิษย์มากมาย เอาล่ะ วันนี้เป็นวันที่เราต้องเดินทางแล้ว ขอให้พวกเจ้าโชคดี เว่ยเฟยหลงเจ้าสำนักกล่าวอยู่บนที่นางอ ขอบคุณขอรับท่านเจ้าสำนัก คน40คนกล่าวพร้อมกันทันที เอาละขึ้นเรือได้ อาวุโสใหญ่กล่าวขึ้น เหล่าศิษย์40คนได้ขึ้นเรือเหาะทันที แล้วเรือเหาะก็ได้ทะยานไปในทิศทางที่สุสานเทพอยู่ ราวๆ10,000 ลี้ พี่ใหญ่แล้วเรื่องงานแต่งท่านล่ะ มู่ไปที่ยืนอยู่ข้างๆเย่เทียนกล่าวขึ้น ไม่เป็นไรข้าได้แจ้งไปยังท่านเจ้าเมืองแล้ว ว่าให้เลื่อนออกไปก่อน เย่เทียนกล่าว ขอรับ มู่ไปกล่าวแล้วมองไปข้างมองดูทิวทัศน์ที่สวยงาม พวกเจ้ามาอยู่นี่เอง อาวุโสใหญ่กล่าวทัก คารวะท่านอาวุโสใหญ่โม่เว่ยปิงขอรับ ทั้งสองกล่าวพร้อมกัน พวกเจ้าคุยเรื่องอะไรกันอยู่ โม่เว่ยปิงอาวุโสใหญ่กล่าว เรื่องสุสานเทพขอรับข้ามีรู้อยละเอียดมากนัก เย่เทียนกล่าววนโอบอน้อม เรื่องสุสานเทพมันเกิดมาหลายร้อยปีแล้ว เป็นสุสานที่เทพองค์หนึ่งสร้างขึ้นเพื่อให้ลูกหลานมีทรัพยากร ใช้ในการฝึกแต่ที่นั้นไม่ไงเลยมันมีสัตว์อสูรระดับเซียนมากมาย และดุร้ายมากแถมยังมีการแย่งกันของคนที่เข้าไปอีก อาวุโสใหญ่โม่เล่ยอปิงกล่าว แล้วใช้เวลาเท่าใดในนั้นขอรับ มู่ไปกล่าวถาม มีเวลาแค่1 เดือนในนั้นถึงมีเวลาแค่นี้แต่สมุนไพรและของหายากในนั้นเรียกว่าเป็นคลังสมบัติเลยก็ว่าได้ แต่ก็แล้วแต่โชคใครมัน อาวุโสใหญ่โม่เว่ยปิงกล่าว เป็นเช่นนี้เอง เย่เทียนกล่าวเบาๆ การเดินทางใช้เวลา4ชั่วยามก็มาถึง ตอนนี้เหล่าสำนักต่างๆก็มาถึงแล้วต่างรอคอยแค่เอาลาเปิดสุสานเทพเท่านั้น